Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ไมเคิลโอเว่น ผมไม่เชื่อว่าอายุ 19 ปีน้อยเกินไป ที่จะรับหน้าที่ยิงจุดโทษคนสุดท้าย ไมเคิลโอเว่น ตำนานแข้งทีมชาติอังกฤษ ออกโรงยืนยันว่าเจ้าตัวเห็นด้วยกับเกเรธ เซาเกต ในการเลือกให้บูคาโยซาก้าเป็นคนสังหารจุดโทษคนสุดท้าย เหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นที่ถกเถียงในหมู่นักวิจารณ์ และแฟนบอลกันเป็นวงกว้าง หลังอังกฤษตามหลังอิตาลี 3-2 ในการดวลจุดโทษ โดยคนสุดท้ายของอังกฤษจำเป็นต้องยิงให้เข้าเพื่อตีเสมอ แต่ซาก้าดาวรุ่งวัย 19 ปีของอาร์เซนอลถูกปฏิเสธโดยการเซฟของจารุจิดอนนารุม่านายทวารทีมชาติอิตาลีวัย 22 ปี จนส่งให้ทัพอาโซรีคว้าแชมป์ไปครอง โอเว่นเชื่อว่าซาก้าไม่ได้เด็กเกินไป ที่จะรับหน้าที่สังหารจุดโทษชี้ชะตาให้ทีมชาติอังกฤษ ในการดวลจุดโทษกับอิตาลี ในรอบชิงชนะเลิศยูโร 2020 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีเรื่องให้ถกเถียงกันมากมายหลังจบยูโรนัดชิง แต่ผมไม่เชื่อทฤษฎีที่ว่าอายุ 19 ปีนั้นน้อยเกินไป ที่จะรับหน้าที่ยิงจุดโทษคนสุดท้ายได้ อันที่จริงจากประสบการณ์ของผม มันเป็นอะไรที่ต้องทำ ตอนผมยังเด็กบอกเลยว่า เรื่องแบบนี้ง่ายมาก จงกล้าหาญจงมั่นใจ จงอย่ากลัว อย่างที่ผมคิด ทฤษฎีของมูรินโญ่มันไม่ได้จริงเสมอไป อาร์เตต้ามั่นใจซาก้าแกร่งพอผ่านมรสุมได้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเชื่อว่าบูคาโยซาก้าปีกดาวรุ่งของทีม มีคาแรคเตอร์สุดแกร่งที่จะผ่านเรื่องเลวร้ายหลังโดนเหยียดผิวอย่างหนัก จากผลพวงพลาดจุดโทษในยูโร 2020 ซาก้ารวมถึงเจดอนซานโชและมาคัสแรชฟอร์ด โดนแฟนบอลถล่มอย่างหนัก หลังยิงจุดโทษพลาดในเกมนัดชิงชนะเลิศยูโร 2020 ทำให้ทีมชาติอังกฤษพ่ายคาบ้านต่อทีมชาติอิตาลี และต้องรอคอยแชมป์รายการระดับเมเจอร์ต่อไป เมื่อถูกถามว่าพูดคุยกับซาก้าแล้วหรือไม่ อาร์เตต้าที่เพิ่งพาอาร์เซนอลอุ่นเครื่องนัดแรกพ่ายต่อฮิเบอร์เนียนตอบว่า ครับผมได้คุยแล้ว ผมคิดว่าเราทั้งหมดได้คุยและส่งข้อความไปหาแล้ว เขาจะโอเค เขามีคาแรคเตอร์ที่แข็งแกร่ง เขาได้รับความรักมากมาย และการสนับสนุนจากโลกฟุตบอล ไม่ใช่เพียงอาร์เซนอลแต่รวมถึงทีมชาติและแฟนบอลอังกฤษทั้งหมดด้วย เพราะเขาไม่สมควรได้รับสิ่งใดๆแบบที่เขาเพิ่งผ่านมา พี่ต้าการันตี 100% สมิธโรอยู่ปืนต่อ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลรับประกัน 100% เอมิล สมิธโรดาวรุ่งตัวเก่งจะอยู่กับทีมต่อไปแน่นอน สมิธโรก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักให้อาร์เซนอลได้เต็มตัว หลังได้โอกาสต่อเนื่องนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ทำให้ได้รับความสนใจจากหลายทีม โดยเฉพาะแอสตันวิลล่าที่จริงจังอย่างมากในซัมเมอร์นี้ กองกลางอนาคตไกลยังมีสัญญาฉบับปัจจุบันจนถึงซัมเมอร์ปี 2023 แต่อาร์เซนอลพยายามต่อสัญญาฉบับใหม่ที่มีระยะยาวจนถึง 2026 ออกไปให้ได้ ล่าสุดอาร์เตต้ากล่าวอย่างมั่นใจถึงอนาคตลูกทีมคนเก่ง ที่ยิงประตูตีไข่แตกในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกพ่ายต่อฮิเบอร์เนียน 1-2 ว่าเอมิล สมิธโรจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไป 100% ไม่มีข้อสงสัยใดๆ นอกจากนี้อาร์เตต้ายังได้เปิดเผยถึงอนาคตของโจวิลล็อก อีกหนึ่งดาวรุ่งของทีมที่นิวคาสเซิลอยากได้ไปร่วมทีมถาวร หลังทำผลงานสุดปังในช่วงยืมตัวซีซั่นที่แล้ว วิลล็อกคือนักเตะของเรา และเรานับเขาอยู่ในแผนของเราด้วยอาร์เตต้ากล่าว ปืนส่วนไหม นามูเตรียมโละไคเวิร์ดและแข้งส่วนเกินพ้นทีม สกายอิตาเลียรายงานว่าโจเซ่ มูรินโญ่บอสใหม่ของโรม่าเริ่มปฏิบัติการปรับคุมกำลังใหม่ โดยจะโละนักเตะส่วนเกิน8รายออกไปในซัมเมอร์นี้ โค้ชชาวโปรตุเกสลงคุมซ้อมทีมหนแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา พร้อมพูดคุยแนวทางการทำทีมของเขากับผู้บริหารแล้ว รายงานเผยว่ามูรินโญ่ได้บอกกับนักเตะ8ราย ว่าจะไม่ได้ลงซ้อมในทีมชุดใหญ่อีกต่อไป ได้แก่เปโด สตีเวน เอนซองซี่ โรบิน โอเซน อันเต้ ฮอริส ดาวิเด ซานตอน เฟเดริโก ฟาซิโอ และจัสติน ไคเวิร์ต มาปากรุงโรมในยุคของโมรินโญ่ตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายราย เช่นลุยปาติซิโอ โกลคีปเปอร์ของวูฟแฮมตัน และกานิชาก้ากองกลางอาร์เซนอล ขณะที่ในรายของจัสติน ไคเวิร์ตนั้น เคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลได้ให้ความสนใจเมื่อ2ซีซั่นก่อน และเคยเปิดการเจรจากันมาแล้ว แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกย้ายไปอิตาลีในที่สุด ในซีซั่นที่ผ่านมาไคเวิร์ตถูกโรม่าปล่อยตัวออกไปให้แอร์เบไลซิกยืมตัวไปใช้งาน โดยลงเล่นไป 19 เกม ยิงได้ 3 ประตู ปืนใหญ่สออกหัก โลคาเทลลี่ปลื้มยูเวนตุสส่วนหนึ่งร่วมทัพ มานูเอล โลคาเทลลี่ มิดฟิลด์ของซาซูโอโล เปิดอก แฮปปี้ ที่รู้ว่ายูเวนตุสอยากได้ตนไปเสริมแกร่ง พร้อมยกให้เบียงโคเนรี่เป็นทีมชั้นยอดทีมหนึ่งด้วย มานูเอล โลคาเทลลี่ กองกลางซาซูโอโล และทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจ ที่สโมสรระดับยูเวนตุส ยอดทีมแห่งศึกเกาโซเซเรียอาอิตาลี ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพ ดาวเตะวัย 23 ปีทำผลงานได้โดดเด่นกับซาซูโอโลมาพักหนึ่งแล้ว จนทำให้มีชื่อติดทีมชาติอิตาลีชุดล่าสุด และในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2020 เขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีพอตัว จนทำไป 2 ประตูด้วยกัน ซึ่งนอกจากยูเวนตุสแล้วนั้น เขาก็เคยมีข่าวกับอาร์เซนอลเช่นกัน โลคาเทลลี่เผยกับสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่อของอิตาลี หลังจากเดินทางกลับถึงบ้านเกิด ว่าจนถึงตอนนี้ ผมยังไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันการย้ายทีมเลยนะ ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ การได้รับความสนใจจากยูเวนตุสมันถือว่าน่ายินดีมากๆ พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และผมก็เคยพูดแบบนั้นไปตั้งหลายครั้งแล้ว ปืนใหญ่เตรียมแห้ว ไบรตันประกาศชัด พร้อมรั้งเบนไวท์ช่วยทีมซีซั่นหน้า มีรายงานว่าสโมสรไบรตันทีมในศึกพรีเมียร์ลีก เตรียมที่จะรั้งเบนไวท์กองหลังคนสำคัญเอาไว้กับทีมต่อไป ท่ามกลางข่าวการย้ายทีมกับอาร์เซนอลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ดีอากาสสื่อหลักของสโมสร ระบุว่าทีมเจ้านกนางนวลรู้ดีว่าเซนเตอร์แบ็กวัย 23 ปีของพวกเขากำลังได้รับการจับตามองจากสโมสรใหญ่ในอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเดอะกันเนอร์ ที่มีข่าวว่าพร้อมยื่นข้อเสนอให้พิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้รีบร้อนที่ต้องการปล่อยไว้ออกจากทีม และมีรายงานว่าได้ตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้สูงถึง 50 ล้านปอนด์เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการย้ายทีมง่ายๆในช่วงซัมเมอร์นี้ ไบรตันมีแผนต้องการเก็บกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษ ชุดยูโร 2020 รายนี้เอาไว้ ใช้งานต่อไปในซีซั่นหน้า โดยเจ้าตัวยังถือเป็นหัวใจสำคัญ ในการช่วยทีมให้อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไป สโมสรอาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งทีม ที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักในช่วงหลัง โดยรายงานข่าวระบุว่า พวกเขาได้ยื่นข้อเสนอให้กับเดอะซีเก้าพิจารณาเป็นเงินสูงถึง 50 ล้านปอนด์ไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ปรากฏความคืบหน้าใดๆในเวลานี้